ตรงนี้มีต้นไม้อยู่2ต้นเหมือนเป็นประตูทางเข้าทีลอซูเลยล่ะค่ะ ตามมา
Just like that, I'm right
ระหว่างทางเดินเนี่ยนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะให้เราได้ศึกษาธรรมชาติไปด้วยล่ะค่ะ
When I win and my wheels are that. Push to extreme, I don't fall back.
ทางเดินเข้าน้ำตกทีลอซูนี้มีระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่งค่ะ ระหว่างทางเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติระหว่างทาง ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ ก็อย่าเพิ่งรีบเดินเข้าน้ำตกทีลอซู ลองสังเกตธรรมชาติรอบๆตัวดู จะได้พบอะไรแบบนี้ล่ะค่ะ
ระหว่างทางเดินไปน้ำตกนะคะ ถ้าเหนื่อยก็สามารถพักชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้ได้ค่ะ เดินทางมากิโลครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แถมติดอันดับ1ใน 6 ของโลกอีกด้วยนะคะ น้ำตกทีลอซูค่ะ
น้ำตกทีลอซูนี้มีความกว้างประมาณ 5 สนามฟุตบอล หรือประมาณ 500 เมตร สูงประมาณ 200-300 เมตรค่ะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งคำว่าทีลอซูนี้เป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ ทีรอแปลว่าน้ำตก ส่วนซูมาจากเสียงน้ำตกที่ไหลแรงๆ ถ้าเราได้ยืนข้างๆน้ำตกแล้ว นอกจากที่เราจะได้สัมผัสความสวยงามและยิ่งใหญ่ของน้ำตกแล้ว เรายังได้สัมผัสกับไอเย็นของน้ำที่กระเซ็นจากน้ำตกด้วยค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมในการมาเที่ยวที่ทีลอซู เพราะการเดินทางสะดวกและน้ำก็ยังมีมากอยู่ค่ะ
เดี๋ยวอีฟจะพาไปชมน้ำตกทีลอซูอีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นน้ำตกทีลอซูชั้นที่2ค่ะ
Moving forward, using all my breath, making love.
นี่ก็เป็นด้านหนึ่งของน้ำตกทีลอซู ซึ่งเป็นชั้นที่2ค่ะ
I open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the white light. I can't remember how, I can't remember.
และทั้งหมดนี้ก็คือน้ำตกทีลอซู น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และติดอันดับ1ใน 6 ของโลกค่ะ เราลองย้อนมาดูความสวยงามทั้งหมดของน้ำตกแห่งนี้กันอีกทีนะคะ
And I can't make it go away. No, I can't stand the pain. How could this happen to me? I made my mistakes. Got
ส่วนตอนนี้นะคะอีฟจะพาไปคุยกับคนที่พาเรามาเที่ยวในวันนี้ค่ะ พี่ณรงค์จากภูดอยแค้มป์ไซท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อีฟมีคำถามอยากจะถามค่ะอีฟอยากจะถามว่าถ้าเรามาเที่ยวทีลอซูเนี่ยเราได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ครับ ครับ ถ้าเรามาเที่ยวแล้วได้ความสวยงามความยิ่งใหญ่ของน้ำตกทีลอซูนะฮะซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ อืม
นอกจากเราจะได้มาชมน้ำความสวยงามแล้วเรากันได้เดินป่านะฮะคือเรามาจริงแล้วที่นี่เรามาท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์นะฮะ
อ๋อเชิงอนุรักษ์ใช่ไหมคะ
ครับครับครับคือการเดินเท้า1,500 เมตรเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเป็นต้นไม้นะเป็นป่าเป็นป่าต้นน้ำลำธารนะฮะของอุ้มผางเรา
อืมดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วในอนาคตอันใกล้นี้คงที่เราเดินกับทางแบบนี้นะคงจะไม่เห็นแล้วไม่มีให้เห็นแล้วนะฮะ
อ้าวทำไมอะคะ
คือตอนนี้เราทราบว่าทางการเขาจะทำเป็น ทางเดินแบบคอนกรีตเข้ามาเลยนะฮะ
อ๋อ โอ๊ยน่าเสียดายนะคะ
ครับครับก็จริงๆในความคิดแล้วของผมแล้วนะฮะว่า เราน่าจะอนุรักษ์ความเสน่ห์ของทีลอซูไว้แบบนี้ไม่ควรจะเอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะฮะ
อืม <chuckles> ค่ะ
คือให้มันเป็นการเดินเท้าในเหยียบดินบ้างเหยียบ
ค่ะ
กิ่งไอ้ขอนไม้บ้างหรือรากไม้บ้างก็ไม่เสียหาย
อืมให้มันเป็นธรรมชาติ
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างแท้จริงนะคะ และนี่ก็คืออีกมุมมองหนึ่งของน้ำตกทีลอซูค่ะ ซึ่งสามารถมองเห็นน้ำตกได้ทุกชั้นเลยล่ะค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวอิฟจะพาขึ้นไปดูอำเภออุ้มผางทั้งหมดเลยล่ะค่ะ
그대 나를 보나
จุดที่เรากำลังเดินทางไปนี้คือดอยหัวหมดค่ะ แต่เป็นจุดที่สูงที่สุดของดอยหัวหมด และเป็นจุดที่สูงที่สุดของอำเภออุ้มผางด้วย ทำให้เราสามารถเห็นอำเภออุ้มผางได้แบบ 360 องศาเลยล่ะค่ะ แต่ทางเดินออกจะสูงชันหน่อย แต่พี่ณรงค์เขาบอกว่าเป็นทางเดินเพื่อสุขภาพ ได้ออกกำลังกาย และทดสอบว่าตัวเองมีความฟิตพอหรือเปล่าด้วย เพราะฉะนั้นอิฟและทีมงาน IE Travel ไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ต้องขึ้นไปเก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
และนี่ก็คือวิวสวยๆ จากยอดดอยหัวหมดในอำเภออุ้มผางค่ะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว อิฟขอจบภาพสวยๆ ด้วยภาพพระอาทิตย์ตกแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้อิฟขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Wrapped in all of the promises that no one seems to keep. She no longer cries to herself, but she will sing
Till everything burns, while everyone screams, burning their lives, burning my dreams.